ค่ำคืนนั้น เสียงหวีดรถไฟดังยาว ก้องไปทั่วสถานีกรุงเทพ หญิงสาวคนหนึ่งยืนอยู่ท่ามกลางผู้คนมากมาย เธอคือเอมิลี่ สาวอังกฤษที่เดินทางมาคนเดียว เธอยิ้ม แต่รอยยิ้มนั้นกลับมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ เพราะในดวงตาของเธอ มีน้ำตา น้ำตาที่ใครๆไม่เข้าใจ เธอมองไปที่ขบวนรถไฟความเร็วสูงไทย สีเงินสะท้อนกับแสงไฟสวยงาม ผู้คนยกโทรศัพท์ขึ้นถ่ายรูป ส่งเสียงชื่นชม แต่เอมิลี่กลับกระซิบเบาๆเพียงคำเดียว ล้าหลัง ใช่แล้ว ปากเธอพูดว่าไทยยังล้าหลังจีน แต่หัวใจของเธอกลับสั่นไหว ราวกับเก็บงำความลับบางอย่าง ความลับที่หากเปิดเผย โลกทั้งโลกอาจต้องสั่นสะเทือน ทุกคนรอบตัวไม่รู้ ไม่มีใครเข้าใจ ว่าเหตุใดหญิงสาวต่างชาติถึงพูดเช่นนั้น และเหตุใดน้ำเสียงของเธอ จึงเต็มไปด้วยความเจ็บปวด เพราะสิ่งที่เธอรู้ สิ่งที่เธอเห็น ไม่เหมือนสิ่งที่คนทั้งโลกกำลังเชื่ออยู่เลย เธอเคยเชื่อ เธอเคยศรัทธาในคำโฆษณาของจีน ว่าเทคโนโลยีของจีนล้ำหน้า เร็วกว่า ดีกว่าใครทั้งนั้น แต่เมื่อมาถึงไทย เมื่อได้สัมผัสของจริงด้วยตา เมื่อได้ยินเสียงหัวใจของผู้คนที่นี่ เธอเริ่มสงสัย เธอเริ่มตั้งคำถาม คำถามที่อันตรายเกินกว่าที่เธอจะพูดออกมาตรงๆ ใช่ มันไม่ใช่แค่เรื่องรถไฟ มันไม่ใช่แค่เรื่องความเร็วหรือรางเหล็ก แต่มันคือความจริงที่ถูกปิดบังเอาไว้ ข้อมูลจีนเป็นแค่เรื่องโกหก เสียงในใจเธอกรีดร้องซ้ำๆ ก้องอยู่ในหัว แต่เธอยังไม่กล้าพูดออกมา เธอยังไม่กล้าเปิดเผยให้ใครรู้ ทำไม เพราะเธอรู้ หากเธอกล้าพูด เธออาจไม่ได้กลับอังกฤษอีกเลย เธอไม่รู้ว่าใครกำลังเฝ้ามองอยู่ เธอไม่รู้ว่าใครซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางฝูงชน เธอไม่รู้ว่าข้างหลังเธอมีสายตาคู่หนึ่งกำลังจ้องมองด้วยความสงสัย เขาคือสมชาย วิศวกรไทย ชายหนุ่มผู้ภาคภูมิใจในรถไฟความเร็วสูงของชาติ แต่เขาเห็นเขาเห็นความลังเลในดวงตาของเอมิลี่ และเขารู้สึกรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้กำลังปกปิดอะไรบางอย่าง เธอเป็นใครกันแน่ ทำไมต้องทำท่าทางแปลกๆ แล้วคำพูดที่ว่า ล้าหลัง มันหมายถึงอะไรกันแน่ เสียงรถไฟดังขึ้นอีกครั้ง ประตูเปิดออก ผู้โดยสารทยอยเดินเข้าไป เอมิลี่ยกโทรศัพท์ขึ้นถ่าย มือเธอสั่นเล็กน้อย แต่ในรอยยิ้มยังคงมีน้ำตาซ่อนอยู่ ใช่แล้ว เธอกำลังเล่นเกมบางอย่าง เกมที่อันตราย เกมที่เดิมพันด้วยความจริง และนี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมด เรื่องราวที่เต็มไปด้วยความรัก ความลับ และการหักหลัง แต่คำถามคือ เอมิลี่มาไทยเพราะอยากรู้ความจริง หรือเพราะเธอมีภารกิจลับที่ไม่อาจบอกใครได้เลย สถานีกรุงเทพคืนนี้เต็มไปด้วยผู้คน เสียงพูดคุยดังประสานกับเสียงประกาศขบวนรถไฟ ไฟนีออนสะท้อนกับพื้นหินอ่อนจนแสบตา ทุกอย่างดูคึกคักและเต็มไปด้วยพลังชีวิต ท่ามกลางความวุ่นวายหญิงสาวชาวต่างชาติ คนหนึ่งกำลังยืนมองรอบตัว เธอคือเอมิลี่สาวอังกฤษอายุ ยี่สิบหก ปี ใบหน้าขาวซีดแต่ซ่อนรอยยิ้มอ่อนๆ ผมสีทองสลวยประไหลทำให้ใครหลายคนหันมามอง เธอถือกล้องเล็กในมือบันทึกภาพเกือบทุกสิ่งที่เห็น เหมือนกำลังค้นหาอะไรบางอย่างที่มากกว่าความสวยงาม เอมิลี่ไม่ใช่นักท่องเที่ยวธรรมดา เในสายตาคนอื่นเธอดูเหมือนสาวฝรั่งที่เดินทางมาคนเดียว แต่ในใจเธอเต็มไปด้วยคำถาม คำถามที่เก็บงำมาตั้งแต่เธอเดินทางออกจากลอนดอน เธอเติบโตมากับสื่อที่บอกเล่าเรื่องราวความยิ่งใหญ่ของจีน ทุกหน้าหนังสือพิมพ์ทุกสารคดีทุกบทความ บอกเพียงว่ารถไฟจีนคืออนาคตของโลก และเธอก็เชื่ออย่างนั้นมาตลอด แต่เมื่อก้าวเท้าเข้าสู่ประเทศไทย เมื่อเธอได้ยินเสียงหวีดรถไฟไทยดังสะท้อน เธอกลับรู้สึกบางอย่างสั่นไหวในใจ ไม่เหมือนสิ่งที่เธอเคยเชื่อ ไม่เหมือนสิ่งที่เธอถูกสอนมา ระหว่างที่เธอกำลังถ่ายรูปอยู่นั้น ชายหนุ่มร่างสูงในชุดทำงานสีซีดกำลังมองเธออยู่ห่างๆ เขาคือสมชายวิศวกรไทยวัยสามสิบสี่ ลูกชายชาวนาอีสานที่เติบโตมาพร้อมคำว่าภาระและหน้าที่ เขาทำงานหนักเรียนเก่งจนได้เข้ามามีส่วนในโครงการรถไฟความเร็วสูง รถไฟที่เขาภูมิใจมากที่สุดในชีวิต สำหรับสมชายรถไฟนี้ไม่ใช่แค่ขบวนเหล็ก แต่คือศักดิ์ศรีของคนไทยทั้งประเทศ เขาเห็นหญิงสาวต่างชาติถือกล้องถ่ายไม่หยุด เห็นสายตาที่ทั้งสนใจทั้งจับผิดทั้งเก็บรายละเอียด หัวใจเขาเริ่มสงสัย เธอเป็นใครทำไมต้องทำท่าทางจริงจังขนาดนั้น แล้วทุกอย่างก็เกิดขึ้นเมื่อเอมิลี่เผลอพึมพำเบาๆเป็นภาษาอังกฤษ Not bad but still behind China คำพูดนั้นเหมือนค้อนทุบลงกลางอกสมชาย เขาหันไปทันที เสียงในหัวก้องว่า ล้าหลังหรือเธอกำลังดูถูกใช่ไหม เขาเดินตรงเข้าไปไม่สนว่าเธอเป็นใคร คุณพูดว่าอะไรนะรถไฟไทยล้าหลังงั้นเหรอ น้ำเสียงเขาแข็งกร้าวจนเอมิลี่สะดุ้ง ดวงตาสีฟ้าของเธอเบิกกว้าง เธอไม่คิดว่าจะมีคนไทยฟังออก เธออึกอักยิ้มกลบเกลื่อน เออ ฉันหมายถึงมันก็ดีค่ะแต่ยังไม่เท่าจีน สมชายกัดฟันแน่น เขาไม่อาจทนฟังคำเปรียบเทียบที่เหมือนกดทับศักดิ์ศรี เสียงเขาสั่นแต่ทุกคำหนักแน่น คุณรู้จริงๆหรือว่าอะไรดีกว่าอะไรแย่กว่า หรือคุณแค่เชื่อในสิ่งที่สื่อจีนบอก เอมิลี่นิ่งไปเหมือนถูกจับได้ หัวใจเธอสั่นวูบเพราะคำพูดนั้นแทงลึกเข้าไปถึงความจริงในใจ ใช่ เธอไม่เคยคิดเอง เธอไม่เคยมองด้วยสายตาของตัวเอง เธอแค่เชื่อสิ่งที่คนอื่นป้อนให้ สมชายหันหลังเดินจากไปทิ้งไว้เพียงแววตาไม่พอใจ แต่ในความแข็งกร้าวนั้นยังมีเงาสงสัย เขารู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่แค่นักท่องเที่ยวธรรมดา เธอมีบางอย่างที่ปกปิด บางอย่างที่ทำให้เขาไม่อาจละสายตา เอมิลี่มองตามแผ่นหลังกว้างของชายหนุ่ม หัวใจเธอวูบไหวด้วยความรู้สึกแปลกประหลาด เธอไม่คิดว่าจะถูกใครท้าทายด้วยคำพูดตรงไปตรงมาเช่นนี้ โดยเฉพาะจากคนไทยคนหนึ่งที่ยืนหยัดปกป้องศักดิ์ศรีของชาติ แต่สิ่งที่ทำให้เธอสะท้อนใจยิ่งกว่าคือ เขาเหมือนอ่านความลับในใจเธอออก ความลับที่เธอไม่กล้าบอกใคร ความลับที่เกี่ยวพันกับทั้งความจริง และคำโกหกของประเทศมหาอำนาจ ใช่แล้วเธอไม่ได้มาที่นี่เพื่อเที่ยว ไม่ได้มาถ่ายรูปเล่น การเดินทางครั้งนี้คือภารกิจลับ ภารกิจที่เธอต้องเสี่ยงเพื่อหาคำตอบที่โลกภายนอกไม่เคยได้ยิน และตอนนี้เธอเริ่มรู้สึกว่า บางทีผู้ชายคนนั้นอาจจะมีบทบาทในเรื่องนี้มากกว่าที่คิด บางทีการพบกันคืนนี้อาจไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของเส้นทางที่ทั้งเธอและเขาจะไม่มีวันลืม เช้าวันต่อมาสถานีรถไฟยังคงเต็มไปด้วยความคึกคักเหมือนเดิม แสงแดดอ่อนส่องลงบนรางเหล็กยาวสุดลูกหลูกตา เสียงประกาศเรียกผู้โดยสารดังสลับกับเสียงหัวเราะของเด็กที่วิ่งเล่น สำหรับใครหลายคนนี่อาจเป็นภาพธรรมดา แต่สำหรับเอมิลี่ทุกวินาทีคือข้อมูลที่เธอต้องเก็บ เธอยกกล้องขึ้นถ่ายทีละมุม บันทึกเสียงบันทึกภาพบันทึกทุกสิ่ง ดวงตาสีฟ้าจับจ้องอย่างมุ่งมั่น แต่หัวใจกลับเต็มไปด้วยความกังวล เพราะคำพูดของสมชายเมื่อคืนยังวนอยู่ในหัว คุณรู้จริงๆหรือหรือคุณแค่เชื่อในสิ่งที่สื่อจีนบอก ประโยคนั้นเหมือนเสียงสะกิดที่ไม่ยอมหายไป มันทำให้เธอเริ่มตั้งคำถามกับตัวเอง ตลอดชีวิตที่ผ่านมาเธอไม่เคยตรวจสอบ ไม่เคยค้นหาความจริงด้วยตา เธอแค่เชื่อในสิ่งที่ถูกบอกเล่า และวันนี้เธอกำลังได้เห็นด้วยตาเป็นครั้งแรก ขณะเดียวกันสมชายก็กำลังเดินตรวจระบบภายในสถานี เขาเป็นคนละเอียดเขาไม่เคยปล่อยให้ความผิดพลาดเล็กน้อยเกิดขึ้น แต่สายตาเขากลับเผลอมองไปที่หญิงสาวคนนั้นซ้ำๆ เขาไม่รู้ว่าทำไมเธอถึงดึงดูดความสนใจขนาดนี้ ไม่ใช่แค่เพราะเธอเป็นชาวต่างชาติ แต่เพราะเธอดูเหมือนกำลังซ่อนอะไรบางอย่างไว้ เขาเห็นเธอจดบันทึกอย่างเคร่งเครียด เห็นเธอถ่ายภาพมากกว่าที่นักท่องเที่ยวทั่วไปทำ และในใจเขาก็เริ่มเกิดคำถาม เธอเป็นใครทำไมต้องมาสนใจโครงการรถไฟไทยมากขนาดนี้ และที่สำคัญเธอมาที่นี่ในฐานะนักท่องเที่ยวจริงหรือ ช่วงบ่ายเอมิลี่นั่งอยู่ในร้านกาแฟเล็กๆตรงข้ามสถานี เธอเปิดสมุดบันทึกพลิกหน้าที่เต็มไปด้วยตัวหนังสือภาษาอังกฤษ ทุกหน้าคือการเปรียบเทียบไทยกับจีน ทุกบรรทัดเต็มไปด้วยคำถามและข้อสังเกต แต่มีบางส่วนที่ถูกขีดค่าแรงๆ เหมือนเธอไม่อยากยอมรับสิ่งที่เห็น เธอถอนหายใจยาวหัวใจหนักอึ้ง เพราะความจริงที่เธอเริ่มค้นพบมันไม่เหมือนที่เธอถูกสอนมาเลย ข้อมูลที่เธอได้รับจากจีนตลอดหลายปี เริ่มสั่นคลอนแตกหักทีละน้อย ในจังหวะที่เธอกำลังเหม่อ สมชายเดินเข้ามาในร้านเขาซื้อกาแฟแก้วหนึ่ง และบังเอิญเห็นเธอนั่งอยู่มุมเดิม ดวงตาเขามองตรงไปยังสมุดบันทึกที่เปิดอยู่บนโต๊ะ เต็มไปด้วยภาษาอังกฤษที่เขาอ่านได้เพียงบางคำ แต่แค่นั้นก็พอให้เขารู้ว่าเธอกำลังทำงานบางอย่าง สมชายเดินไปนั่งโต๊ะใกล้ๆ เสียงเก้าอี้เลื่อนทำให้เอมิลี่สะดุ้ง เธอเงยหน้าขึ้นดวงตาเจอเข้ากับสายตาคมกริบของเขา เธอรีบปิดสมุดทันที แต่ก็สายเกินไปเพราะเขาเห็นแล้ว คุณไม่ใช่นักท่องเที่ยวใช่ไหม คำถามสั้นๆแต่ตรงไปตรงมา เอมิลี่ใจเต้นแรงมือกำแก้วกาแฟแน่น เธอไม่ตอบเธอแค่ยิ้มกลบเกลื่อน แต่ความเงียบของเธอกลับยืนยันมากกว่าคำพูด สมชายเอนตัวพิงเก้าอี้ สายตาเขายังจับจ้องไม่วาง คุณกำลังทำอะไรอยู่กันแน่เก็บข้อมูลเพื่อใคร เอมิลี่กัดริมฝีปากความกดดันถัด เธอรู้ดีว่าไม่ควรบอกความจริง แต่สายตาของเขาทำให้เธอรู้สึกเหมือนถูกมองทะลุ เธอหลบสายตาก้มหน้าลง ฉันแค่ชอบศึกษาเรื่องระบบขนส่งแค่นั้นเอง คำตอบนั้นเบาและสั่น แม้จะฟังดูปกติแต่ก็ไม่สามารถหลอกสมชายได้ เขารู้ว่าเธอกำลังปิดบัง และนั่นยิ่งทำให้เขาอยากรู้ความจริงมากขึ้น คืนนั้นหลังเลิกงานสมชายกลับไปที่ห้องพักเล็กๆของเขา เขาเปิดโทรศัพท์นั่งหาข่าวต่างประเทศ และเขาก็พบบทความภาษาอังกฤษหลายชิ้น เขาอ่านได้ไม่คล่องนักแต่เพียงพอจะเข้าใจ ข่าวเหล่านั้นเต็มไปด้วยการยกย่องโครงการรถไฟจีน เต็มไปด้วยการเปรียบเทียบกับไทยอย่างไม่เป็นธรรม เขานั่งเงียบๆความโกรธปะทุขึ้น นี่สินะที่ทำให้เธอพูดแบบนั้น เขารู้แล้วว่าผู้หญิงคนนั้นไม่ได้พูดเพราะเกลียดไทย แต่พูดเพราะเธอถูกหล่อหลอมด้วยข้อมูลเพียงด้านเดียว เช้าวันถัดมาเขาตัดสินใจบางอย่าง เมื่อเห็นเอมิลี่ยืนอยู่ตรงชานชาลา เขาเดินเข้าไปใกล้แล้วเอ่ยขึ้นเสียงนิ่ง ถ้าคุณอยากรู้ความจริงมาผมจะพาคุณไปดูเอง เอมิลี่ชะงักเธอมองหน้าเขาอย่างประหลาดใจ ไม่รู้ว่าควรเชื่อหรือไม่ แต่แววตาที่จริงจังของเขาทำให้เธอรู้สึกว่า นี่อาจเป็นโอกาสเดียวที่จะได้เห็นสิ่งที่เธอตามหา ทั้งคู่ขึ้นรถไฟขบวนเช้ามุ่งหน้าสู่ภาคอีสาน ระหว่างทางสมชายอธิบายการทำงานของระบบทีละขั้น เล่าถึงความยากลำบากของคนไทยที่ทุ่มเทสร้าง เล่าถึงเหงื่อและแรงกายของชาวบ้านที่หวังเพียงอนาคตที่ดีกว่า เสียงของเขาสั่นบ้างในบางตอนแต่เต็มไปด้วยความภาคภูมิ เอมิลี่นั่งฟังเงียบและจดบันทึก แต่ในใจเธอเต็มไปด้วยความสับสน เพราะสิ่งที่ได้ยินไม่ตรงกับสิ่งที่เธอเคยเชื่อ ไม่ตรงกับข้อมูลที่เธอเคยถูกสอน ความจริงตรงหน้ากำลังชนกับความเชื่อในหัว ระหว่างทางรถไฟหยุดที่สถานีย่อยเล็กๆ เด็กๆวิ่งเข้ามาโบกมือให้ขบวนรถ หญิงชราขายของยกมือไหว้ผู้โดยสาร ภาพเหล่านั้นทำให้เอมิลี่รู้สึกอบอุ่นอย่างบอกไม่ถูก นี่ไม่ใช่แค่เทคโนโลยีแต่มันคือชีวิตของผู้คนจริงๆ เธอเริ่มสงสัยว่า บางทีสิ่งที่จีนบอกอาจไม่ใช่ความจริงทั้งหมด บางทีไทยอาจมีเรื่องราวที่โลกยังไม่เคยได้ยิน แต่ความสงสัยนั้นยังคงเป็นเพียงเงา เพราะเธอไม่กล้าเชื่อในทันที และสิ่งที่เธอไม่รู้คือ ในขบวนรถไฟเดียวกันมีชายแปลกหน้าสองคน นั่งมองเธอและสมชายอย่างเงียบๆ ชายสองคนนั้นกระซิบภาษาแปลกหู แล้วหยิบโทรศัพท์ขึ้นกดข้อความบางอย่าง เอมิลี่ไม่รู้ว่ามีคนกำลังจับตา สมชายก็ไม่รู้ว่ากำลังถูกเฝ้ามอง แต่สายตาคู่นั้นคือจุดเริ่มต้นของเงามืด เงามืดที่จะเปลี่ยนการเดินทางธรรมดา ให้กลายเป็นเกมอันตรายที่ไม่มีใครคาดคิด รถไฟที่แล่นออกจากกรุงเทพกำลังพาเอมิลี่และสมชายเข้าสู่หัวใจของภาคอีสาน สองข้างทางเต็มไปด้วยทุ่งนาเขียวขจีที่ทอดยาวสุดสายตา แสงแดดสาดกระทบลงบนต้นข้าวที่ไหวตามแรงลม เด็กๆบางกลุ่มยืนโบกมือให้รถไฟที่วิ่งผ่านด้วยรอยยิ้มสดใส เสียงหัวเราะของพวกเขาเบาบางแต่กลับก้องสะท้อนในใจเอมิลี่อย่างแปลกประหลาด เธอนั่งริมหน้าต่างจดบันทึกอย่างเคร่งเครียด แต่ทุกครั้งที่เงยหน้าขึ้นเธอกลับพบกับภาพชีวิตเรียบง่ายของผู้คน บางครอบครัวขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างบางคนกำลังซ่อมบ้านไม้หลังเล็ก ทั้งหมดนั้นแตกต่างจากสิ่งที่เธอเคยเชื่อว่าไทยกำลังล้าหลังและไร้ความหวัง เธอไม่กล้าเขียนข้อสรุปลงไปเพราะหัวใจยังเต็มไปด้วยความสับสน สมชายนั่งฝั่งตรงข้ามมองดูเธอเงียบๆ เขาไม่ใช่คนพูดเก่งแต่สายตาที่จริงจังของเขากลับส่งสารบางอย่าง สารที่บอกว่าเขาพร้อมจะพาเธอเห็นความจริงไม่ว่ามันจะยากแค่ไหนก็ตาม ไม่นานนักขบวนรถไฟหยุดที่สถานีเล็กๆ ในจังหวัดนครราชสีมา สมชายพาเธอลงจากรถแล้ว พาเดินไปยังชุมชนใกล้เคียง ที่นั่นเธอเห็นโครงการก่อสร้างต่อขยายทางรถไฟ คนงานเหงื่อท่วมตัวกำลังตอกเสาอย่างไม่หยุดพัก เครื่องจักรส่งเสียงดังสนั่นแต่แววตาของทุกคนกลับเต็มไปด้วยความหวัง เหมือนพวกเขากำลังสร้างอนาคตของตัวเองขึ้นมาด้วยมือ เอมิลี่หยุดยืนเธอหยิบกล้องขึ้นถ่าย แต่ครั้งนี้ภาพที่บันทึกไม่ได้มีไว้เพื่อตอกย้ำอคติ หากแต่เป็นภาพที่ทำให้เธอเริ่มเห็นความจริงใหม่ ความจริงที่ว่ารถไฟเส้นนี้ไม่ได้เป็นเพียง โครงการล้มเหลว อย่างที่เธอเคยถูกบอก แต่มันคือความพยายามของผู้คนที่เชื่อในอนาคต สมชายยืนมองเธออย่างเงียบๆ เขารู้สึกว่าผู้หญิงตรงหน้ากำลังเปลี่ยนไป จากสายตาที่เคยเต็มไปด้วยความระแวงและไม่เชื่อ เริ่มมีประกายบางอย่างที่คล้ายความศรัทธา ค่ำวันนั้นทั้งคู่พักในโฮมสเตย์เล็กๆของชาวบ้าน เจ้าของบ้านเล่าเรื่องราวอย่างภาคภูมิใจ ว่าเมื่อรถไฟสร้างเสร็จเขาจะสามารถส่งผลผลิตออกไปขายได้ง่ายขึ้น ลูกหลานก็ไม่ต้องอพยพเข้าเมืองใหญ่เหมือนรุ่นก่อน ทุกถ้อยคำทำให้เอมิลี่นั่งฟังตาโต เธอจดทุกคำเหมือนกลัวว่าความจริงเหล่านี้จะหลุดหายไป แต่ในมุมเงามืดของหมู่บ้านเล็กๆนั้น ชายสองคนที่นั่งรถไฟตามมาก่อนหน้ากำลังยืนมองพวกเขาอยู่ หนึ่งในนั้นยกโทรศัพท์ขึ้นถ่ายภาพเธอและสมชาย แล้วส่งไปยังเบอร์ลึกลับพร้อมข้อความสั้นๆเพียงว่า ทั้งคู่กำลังเคลื่อนไหวตามเส้นทางที่เราคาดไว้ คืนเดียวกันเอมิลี่นอนไม่หลับ เธอนั่งริมระเบียงฟังเสียงจักจั่นร้อง หัวใจเธอปั่นป่วนราวกับถูกฉีกออกเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งยังยึดติดกับสิ่งที่เธอเรียนรู้มา อีกส่วนหนึ่งเริ่มหวั่นไหวต่อความจริงที่ได้เห็น สมชายเดินออกมาพร้อมแก้วน้ำ เขาเห็นเธอนั่งนิ่งๆ จึงเอ่ยขึ้นเบาๆ ยังไม่หลับเหรอ เอมิลี่หันมามองดวงตาแดงก่ำจากความคิดมาก เธอส่ายหัวเบาๆก่อนจะพูดเสียงสั่น บางทีฉันอาจผิดมาตลอด คำพูดนั้นทำให้สมชายเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนเขาจะยกยิ้มเล็กๆ การยอมรับว่าเราอาจผิดคือก้าวแรกของการเห็นความจริง เอมิลี่หลบตาเธอไม่รู้ว่าทำไมคำพูดง่ายๆแบบนี้ถึงทำให้เธออยากร้องไห้ แต่ก่อนที่เธอจะได้พูดอะไรต่อเสียงสุนัขเห่าลั่นขึ้นจากอีกฝั่งของหมู่บ้าน เธอสะดุ้งเฮือกหัวใจเต้นแรง สมชายหันไปมองในความมืด เขาไม่รู้ว่ามีใครบางคนกำลังแอบดูอยู่ไม่ไกล วันต่อมาการเดินทางยังดำเนินต่อ สมชายพาเธอไปยังจุดก่อสร้างใหญ่ที่ขอนแก่น ที่นั่นมีวิศวกรไทยกลุ่มหนึ่งกำลังทำงานแข่งกับเวลา หนึ่งในนั้นเล่าให้เอมิลี่ฟังว่า แม้จะมีอุปสรรคมากมายทั้งงบประมาณและแรงกดดันทางการเมือง แต่พวกเขายังยืนหยัดทำงานต่อเพราะเชื่อว่าเมื่อรถไฟเสร็จ ชีวิตของคนทั้งภูมิภาคจะเปลี่ยนไปตลอดกาล เอมิลี่บันทึกทุกอย่าง เธอสัมภาษณ์คนงานทีละคน แต่สิ่งที่ทำให้เธอสะเทือนใจที่สุด คือหญิงสาวคนหนึ่งที่เล่าว่าสามีของเธอเสียชีวิต เพราะอุบัติเหตุในไซต์งาน แต่เธอยังมาช่วยขายอาหารให้คนงานอยู่ทุกวัน ฉันอยากเห็นรถไฟเสร็จมันจะเป็นเหมือนความฝันของเขาที่ได้สานต่อ เอมิลี่นั่งเงียบน้ำตาคลอ เธอไม่รู้ว่าควรเขียนบันทึกอย่างไร เพราะเรื่องราวเหล่านี้ไม่ใช่ตัวเลข ไม่ใช่กราฟ ไม่ใช่สถิติ แต่มันคือชีวิตจริงของผู้คน สมชายมองเธอเงียบๆ เขารู้ว่าเธอกำลังเปลี่ยนไปทีละน้อย แต่สิ่งที่เขาไม่รู้คือในตอนนั้นเอง มีสายตาคู่หนึ่งกำลังถ่ายภาพเธอไว้ และส่งต่อไปยังองค์กรที่เธอไม่เคยรู้จัก เมื่อการเดินทางเข้าสู่วันที่สาม เงามืดเริ่มปรากฏชัดขึ้น ระหว่างที่ทั้งคู่กำลังขึ้นรถไฟไปยังอุดรธานี มีชายแปลกหน้าสามคนเข้ามานั่งใกล้ๆ สมชายรู้สึกถึงความผิดปกติ เพราะพวกเขาพยายามทำทีเหมือนไม่สนใจ แต่สายตากลับจับจ้องเอมิลี่ไม่วาง เขาขยับตัวมานั่งบังเธอไว้ แล้วกระซิบเบาๆ อย่าแสดงพิรุธ เอมิลี่หน้าเสียแต่พยายามทำเป็นมองออกนอกหน้าต่าง หัวใจเธอเต้นแรง เธอเริ่มรู้สึกว่าการเดินทางครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องธรรมดาอีกต่อไป เมื่อถึงอุดรธานีสมชายรีบพาเธอออกจากสถานีโดยใช้เส้นทางลัด เขาไม่พูดอะไรมากแต่สีหน้าเคร่งเครียด จนเอมิลี่ทนไม่ไหว เกิดอะไรขึ้นทำไมคุณต้องทำแบบนี้ สมชายหยุดหันกลับมามองตาเธอ เพราะมีคนตามคุณอยู่ คำพูดนั้นทำให้เธอตัวชา เธอพยายามถามว่าเป็นใครแต่สมชายไม่ตอบ เขาเพียงบอกว่าอย่าไว้ใจใครง่ายๆแม้แต่คนที่คุณคิดว่าเป็นพวกเดียวกัน เอมิลี่เงียบไปหัวใจเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เธอไม่รู้ว่าใครกำลังตามล่า และที่สำคัญเธอไม่รู้ว่าจริงๆแล้วสมชายคือคนที่เธอควรเชื่อใจหรือไม่ การเดินทางที่เริ่มต้นด้วยความตั้งใจจะหาความจริงกำลังกลายเป็นเกมอันตรายที่มีเดิมพันเป็นชีวิต และในเงามืดที่พวกเขามองไม่เห็น มีมือที่กำลังขยับเบี้ยบนกระดานอย่างเงียบเชียบ รอเพียงจังหวะเหมาะสมเพื่อเผยความจริงอันโหดร้ายที่ไม่มีใครคาดคิด ค่ำคืนในอุดรธานีเงียบสงัด ถนนสายเล็กๆ มีเพียงไฟนีออนสลัวๆส่องแสง เอมิลี่นั่งชิดหน้าต่างในห้องพักราคาถูก เธอแทบไม่กล้าหลับตา ทุกเสียงที่ลอดเข้ามาเหมือนจะบอกว่า มีใครบางคนกำลังเฝ้ามอง สมชายยืนกอดอกอยู่ตรงประตู เขาไม่พูดไม่ยิ้มไม่มีร่องรอยความผ่อนคลาย ตั้งแต่ที่เขาเอ่ยคำว่า มีคนตามคุณ โลกทั้งใบของเอมิลี่ก็เหมือนถูกกลับด้าน คุณรู้ได้ยังไงว่ามีคนตามฉัน เสียงเธอสั่นเธอพยายามข่มไม่ให้กลัว สมชายหันมาช้าๆ เพราะฉันเห็นสายตาพวกมันฉันเคยเจอแบบนี้มาก่อน คำตอบนั้นทำให้เธอขนลุก เธอเริ่มสงสัยว่าแท้จริงแล้วสมชายเป็นใคร วิศวกรธรรมดาจะอ่านความเคลื่อนไหวแบบนั้นได้จริงหรือ แต่ก่อนที่เธอจะได้ถามต่อ เสียงฝีเท้าเบาๆก็ดังขึ้นนอกห้อง สมชายชี้นิ้วแนบปากส่งสัญญาณให้เธอเงียบ ทั้งคู่แทบไม่หายใจ เงานั้นเคลื่อนผ่านไปช้าๆ แล้วหยุดนิ่งอยู่หน้าห้องของพวกเขา มือใครบางคนวางลงบนลูกบิด เอมิลี่ใจเต้นแรงเธอกำกล้องแน่นจนมือสั่น แต่สมชายเดินเข้าไปหยิบมีดผลไม้ที่โต๊ะเล็ก ดวงตาเขาวาวโรจน์ เสียงลูกบิดขยับเล็กน้อยแล้วหยุด ความเงียบกลับมาครอบงำ จนกระทั่งฝีเท้าเดินจากไปไกล สมชายวางมีดลงช้าๆหายใจแรง เอมิลี่แทบร้องไห้เธอเพิ่งรู้ว่าชีวิตตัวเองอยู่บนเส้นได้แค่ไหน รุ่งเช้าสมชายพาเธอออกจากโรงแรมทันที เขาเลือกเส้นทางซับซ้อนวกวนเหมือนคนคุ้นชินการหลบหนี เอมิลี่ยิ่งแน่ใจว่าเขามีอดีตบางอย่างที่ไม่เคยเล่า ระหว่างทางไปหนองคายสมชายพูดเบาๆ สิ่งที่คุณตามหามันไม่ใช่เรื่องเล็กมันเกี่ยวกับหลายชีวิต เอมิลี่ชะงักเธอไม่เคยบอกใครว่ามาที่นี่เพราะอะไร แต่เขากลับพูดออกมาเหมือนรู้ทั้งหมด คุณรู้ได้ยังไง เธอถามน้ำเสียงเต็มไปด้วยความหวาดระแวง สมชายเงียบไปนาน สุดท้ายเขาตอบเพียงสั้นๆ เพราะผมเองก็เคยถูกใช้เหมือนที่คุณกำลังถูกใช้ หัวใจเอมิลี่สถาน เธออยากถามว่าใครใช้เขาแต่สายตาเคร่งเครียดของสมชายบอกว่า ยังไม่ถึงเวลาที่เขาจะเล่า ทั้งคู่เดินทางต่อจนถึงริมฝั่งโขง แม่น้ำกว้างใหญ่สะท้อนแสงอาทิตย์ยามบ่าย แต่ในความงามนั้นกลับมีความลึกลับซ่อนอยู่ สมชายพาเธอไปพบชายชราในหมู่บ้านเล็กๆ ชายคนนั้นชื่อลุงอิน อดีตพนักงานรถไฟที่ถูกปลดออกเพราะการเมือง เขาเคยเก็บเอกสารลับเกี่ยวกับความร่วมมือไทยจีน เอกสารที่แสดงให้เห็นว่าบางข้อมูลที่จีนเผยแพร่เป็นเพียงเรื่องโกหก และบางอย่างอาจทำให้ประเทศเล็กๆอย่างไทยตกเป็นเบี้ยล่าง เอมิลี่นั่งฟังลมหายใจเธอหนักหน่วง เธออัดเสียงเก็บไว้ทุกคำ แต่ในใจกลับเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เพราะหากสิ่งนี้ถูกเปิดเผยจริง อำนาจของมหาอำนาจจะสั่นสะเทือน และคนที่อยู่ในเกมนี้อาจไม่มีวันได้กลับบ้าน คืนนั้นลุงอินยื่นกล่องไม้เล็กๆให้สมชาย เก็บไว้อย่าให้ใครเห็นข้างในคือความจริงที่พวกมันกลัวที่สุด สมชายรับมากอดแน่นไม่พูดอะไร เอมิลี่มองทั้งคู่เธออยากถามว่ามันคืออะไร แต่ลางสังหรณ์ทำให้เธอเลือกเงียบ เพราะทุกคำตอบอาจนำพาอันตรายมาใกล้กว่าเดิม การเดินทางดำเนินต่อ แต่ทุกก้าวเต็มไปด้วยแรงกดดัน คนแปลกหน้ายังคงโผล่มาตามเงา บางครั้งในสถานีรถไฟบางครั้งที่ตลาด สายตาเหล่านั้นคอยจ้องราวกับจะบอกว่า เราเห็นเธออยู่ทุกที่เธอหนีไม่พ้น เอมิลี่เริ่มฝันร้ายทุกคืน เธอตื่นกลางดึกพร้อมเสียงหัวใจเต้นแรง บางครั้งเธอเห็นเงาดำยืนอยู่ปลายเตียง บางครั้งเธอได้ยินเสียงฝีเท้าเดินบนหลังคา เธอเริ่มไม่แน่ใจว่าอะไรจริงอะไรหลอก สมชายเองก็เริ่มอ่อนล้า เขาพยายามปกป้องเธอแต่เงาที่ตามมานั้นแข็งแกร่งกว่าที่คิด หลายครั้งเขาต้องต่อสู้ในใจ ว่าแท้จริงแล้วเขาควรพาเธอไปต่อหรือควรตัดขาดทันทีเพื่อความปลอดภัย เอมิลี่สัมผัสได้ เธอเห็นแววตาลังเลของเขาในทุกครั้งที่ทั้งคู่สบตา มันไม่ใช่เพียงการปกป้อง แต่มีบางอย่างที่เขาซ่อนเอาไว้ บางอย่างที่เธอไม่อาจเอื้อมถึง แล้วคืนหนึ่งที่หนองคาย ขณะทั้งคู่กำลังข้ามสะพานมิตรภาพไทยลาว เสียงโทรศัพท์ของสมชายดังขึ้น เขาเห็นเบอร์ที่ไม่คุ้นตา แต่เมื่อกดรับเสียงปลายสายกลับพูดเป็นภาษาอังกฤษชัดเจน ปล่อยเธอซะสมชายเธอไม่ใช่คนของเธออีกแล้ว สมชายชะงัก เอมิลี่หันมามองสีหน้าซีดเผือดเขารีบกดตัดสายแต่หัวใจสั่นไหว เพราะเสียงนั้นเหมือนรู้จักเขามากเกินไป เอมิลี่ถามทันที ใครโทรมาทำไมพูดชื่อคุณ สมชายกำหมัดแน่นแต่ไม่ตอบ เธอเริ่มร้องไห้เสียงสะอื้นสะท้อนกลางสะพาน คุณกำลังปิดบังอะไรจากฉันอยู่กันแน่สมชาย เขาหันไปมองน้ำโขงที่ไหลเชี่ยว สายตาเต็มไปด้วยความทรมาน สุดท้ายเขาพูดเพียงคำเดียว อดีตของผมมันสกปรกเกินกว่าที่คุณจะรับไหว เอมิลี่ช็อกน้ำตาไหลไม่หยุด เธอรู้ว่าเธอกำลังจะได้ยินบางสิ่งที่เปลี่ยนทุกอย่าง แต่เขาก็เลือกจะไม่เล่า ความเงียบหนาหนักกว่าคืนใด ทั้งคู่ต่างเก็บความลับในใจ ความลับที่กำลังรอประตูเป็นระเบิด และเมื่อมันแตกออกทุกอย่างจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป กลางดึกที่ริมโขงฝนตกหนัก ฟ้าแลบแปลบปลาบส่องลงบนผิวน้ำเชี่ยวกราก เอมิลี่นั่งกอดเข่าภายในกระท่อมไม้ น้ำตาเธอไหลไม่หยุดใจสั่น ด้วยความหวาดกลัวและความสับสน สมชายยืนห่างออกไปมองออกไปนอกหน้าต่าง ใบหน้าของเขาแข็งกร้าวแต่ดวงตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวด เสียงฝนดังกลบทุกอย่างจนเธอแทบไม่ได้ยินคำพูดที่เขาพึมพำออกมาเบาๆ ผมไม่อยากให้มันถึงวันนี้เลย เอมิลี่เงยหน้าขึ้น วันนี้หมายความว่ายังไง สมชายหันกลับมาดวงตาคมจ้องเธอ เขาถอนหายใจยาวก่อนจะค่อยๆเอากล่องไม้ที่ลุงอินฝากมาออกมาวาง เสียงไม้กระทบโต๊ะดังก้องในห้องเงียบ นี่คือสิ่งที่คุณอยากรู้ใช่ไหมความจริงทั้งหมด เอมิลี่มือสั่น เธอยื่นไปแต่แต่สมชายรีบปิดไว้ เขาเอ่ยเสียงสั่น แต่ถ้าคุณเปิดมันจะเปลี่ยนชีวิตคุณตลอดไป เสียงฟ้าแลบดังขึ้นพร้อมกับแรงสั่นสะเทือน เอมิลี่กัดฟันน้ำตาไหล แต่เธอสบตาเขาแน่วแน่ ฉันมาไกลขนาดนี้แล้ว ฉันต้องการความจริง สมชายหลับตาก่อนจะเลื่อนกล่องไปตรงหน้าเธอ เอมิลี่เปิดออกช้าๆ ภายในคือแฟ้มเอกสารเก่าๆ เต็มไปด้วยตราประทับลับสุดยอด เธอเปิดหน้าหนึ่งมือสั่นจนกระดาษเกือบหลุด ตัวอักษรภาษาอังกฤษและจีนเขียนชัดเจน โครงการรถไฟความเร็วสูงไทย จีนเป็นเพียงภาพลวงตา ข้อมูลตัวเลขถูกรัฐบาลจีนปรับแต่งเพื่อสร้างภาพว่าประเทศตนเหนือกว่า แผนระยะยาวคือการกดดันให้ไทยยอมพึ่งพิงทางเศรษฐกิจ ทุกบรรทัดเหมือนฟ้าผ่าลงกลางใจ เอมิลี่น้ำตาไหลเธอแทบหายใจไม่ออก เธอพึมพำ นี่มันโกหก ที่โลกเชื่อมาโดยตลอด สมชายกำหมัดแน่น ใช่มันคือโกหกและผมก็เคยเป็นหนึ่งในเครื่องมือของมัน เอมิลี่ชะงักเธอหันมามองเขา คุณหมายความว่ายังไง สมชายยืนนิ่งดวงตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดเมื่อห้าปีก่อนผมเคยทำงานให้โครงการนี้แต่สิ่งที่ผมทำคือช่วยพวกมันปิดบังความจริงเขาหยุดสูดหายใจแรงผมเคยแก้ไขรายงานวิศวกรรมปรับแต่งผลตรวจสอบให้ทุกอย่างดูสมบูรณ์ทั้งที่มันยังไม่พร้อมเอมิลี่ปิดปากน้ำตาไหลคุณคุณคือหนึ่งในคนที่สร้างโกหกนั้นเหรอสมชายพยักหน้าผมผิดผมมีส่วนร่วมแต่หลังจากเห็นชีวิตคนงานที่เสียไปเห็นชาวบ้านที่เชื่อคำสัญญาผมถึงตัดสินใจหันหลังให้และเก็บหลักฐานเหล่านี้ไว้เสียงปืนดังขึ้นทันทีประตูถูกถีบเปิดออกชายสามคนในชุดดำพุ่งเข้ามาพร้อมปืนเล็งตรงส่งเอกสารมาเดี๋ยวนี้เอมิลี่กรีดร้องสมชายผลักเธอหลบไปด้านหลังแล้วคว้ามีดสั้นขึ้นมาทุกอย่างเกิดขึ้นรวดเร็วเสียงปืนดังสนั่นเศษไม้กระจายเต็มห้องสมชายพุ่งเข้าปะทะกับหนึ่งในนั้นเขาถูกชกที่ใบหน้าเลือดไหลซิบแต่เขายังยึดเอกสารไว้แน่นไม่ยอมปล่อยเอมิลี่สั่นเท้าเธอกอดกล่องไม้ไว้ในอกหัวใจเธอเต้นแรงจนแทบแตกเสียงฝีเท้าหนักๆก้องเข้ามาอีกมีคนมากกว่าสามพวกเขาไม่ได้มาลำพังสมชายหอบหายใจเขาหันมามองเอมิลี่ดวงตาเต็มไปด้วยแรงอ้อนวอนหนีไปเอมิลี่หนีไปเดี๋ยวนี้เธอส่ายหัวน้ำตาไหลพรากไม่ฉันจะไม่ทิ้งคุณเสียงปืนดังขึ้นอีกครั้งกระจกแตกเป็นเสียงไฟในห้องดับวูบเหลือเพียงแสงฟ้าแลบสว่างว่าเงาดำหลายเงาเคลื่อนไหวรวดเร็วสมชายกระโจนไปคว้าเอกสารแต่กระสุนก็เจาะเข้าที่ไหล่เลือดพุ่งออกมาเขาล้มลงแต่ยังพยายามลุกเอมิลี่กรีดร้องเธอวิ่งเข้าประคองเขาสมชายคุณอย่ายอมแพ้สมชายกัดฟันเลือดเปื้อนริมฝีปากเขาสบตาเธออย่างสิ้นหวังและรักปนกันเอกสารนั่นคือความจริงที่โลกต้องรู้อย่าให้ใครเอาไปแม้แต่ต้องเสียผมไปก็ห้ามปล่อยคำพูดสุดท้ายนั้นแทงทะลุหัวใจเอมิลี่เธอกรีดร้องสุดเสียงขณะมือยังสั่นกอดเอกสารไว้แน่นเสียงปืนยังดังไม่หยุดแต่ในวินาทีนั้นเธอรู้แล้วว่าความจริงที่เธอแบกอยู่หนักกว่าชีวิตของใครหลายคนและนี่คือจุดแตกหักจุดที่ทั้งความลับและความรักระเบิดพร้อมกันกลางสายฝนเสียงฝนค่อยๆซาลงกลิ่นดินเปียกโชยเข้ามาแทนที่เสียงปืนในกระท่อมไม้เล็กๆเอมิลี่นั่งกอดกล่องไม้ไว้แน่นข้างกายคือสมชายที่บาดเจ็บสาหัสเลือดซึมเปื้อเสื้อเขาหายใจถี่เหนื่อยล้าแต่ยังคงพยายามจับมือเธอไว้คุณต้องไปต่ออย่าหยุดตรงนี้เสียงเขาเบาราวกระซิบแต่เต็มไปด้วยความหนักแน่นเอมิลี่ร้องไห้สะอึกสะอื้นเธอส่ายหน้าไม่ฉันจะไม่ทิ้งคุณไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามสมชายฝืนยิ้มทั้งที่น้ำตาไหลออกมาผมอาจหมดแรงแต่คุณยังมีเส้นทางเขาเว้นวรรคหายใจยาวความจริงไม่ควรตายไปพร้อมกับผมมันต้องถูกส่งต่อไปถึงโลกเอมิลี่น้ำตาไหลพรากเธอกอดเขาแน่นก่อนพึมพำเสียงสั่นฉันสัญญาฉันจะทำให้ความจริงนี้ไม่สูญหายไปคืนนั้นเองกลุ่มชายชุดดำถอยหนีไปเพราะเสียงไซเรนตำรวจท้องที่ดังใกล้เข้ามาเอมิลี่และสมชายถูกชาวบ้านพาออกมาหลบภัยกลางสายฝนที่เริ่มซาผู้คนในหมู่บ้านแม้ไม่เข้าใจเรื่องราวทั้งหมดแต่ก็พร้อมยื่นมือช่วยหลายสัปดาห์ต่อมาเอมิลี่เดินทางกลับอังกฤษพร้อมแฟ้มเอกสารที่เปื้อนเลือดเธอยืนอยู่หน้ากล้องทีวีในงานแถลงข่าวน้ำเสียงเธอสั่นแต่แววตาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นความจริงที่ฉันจะเปิดเผยต่อไปนี้ไม่ใช่เพื่อทำร้ายใครแต่เพื่อให้โลกตาสว่างว่าเบื้องหลังตัวเลขที่ถูกขีดเขียนมีชีวิตคนจริงๆถูกหลอกลวงห้องประชุมเงียบงันก่อนเสียงกล้องถ่ายจะดังรัวๆเอกสารถูกเผยแพร่ไปทั่วโลก ผู้คนเริ่มตั้งคำถามกับความโปร่งใสของโครงการที่เคยเชื่อมั่น ข่าวแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็วทั้งไทยทั้งนานาชาติ แต่สำหรับเอมิลี่สิ่งสำคัญไม่ใช่แค่ข่าว สิ่งสำคัญคือคำสัญญาที่เธอให้ไว้กับสมชาย เธอกลับมาเยี่ยมเขาที่โรงพยาบาลเล็กๆริมโขง สมชายยังนอนพักรักษาตัวอาการค่อยๆดีขึ้น เมื่อเห็นเธอเดินเข้ามาเขายิ้มอ่อนเสียงแผ่วเบา คุณทำได้แล้ว คุณทำให้ความจริงออกสู่โลก เอมิลี่กุมมือเขาแน่นน้ำตาเอ่อเต็มตา ไม่ใช่ฉันหรอกแต่เป็นเราเราสองคน ความเงียบอบอุ่นโอบล้อมทั้งห้อง เสียงเด็กวิ่งเล่นนอกโรงพยาบาลเสียงหัวเราะดังลอดเข้ามา สมชายมองออกไปนอกหน้าต่างแล้วเอ่ยช้าๆ บางทีความสุขจริงๆของชีวิตไม่ได้อยู่ที่ชื่อเสียงเงินทอง หรือการได้เป็นผู้ชนะแต่คือการกล้าที่จะพูดความจริงเพื่อคนที่เรารักเพื่อบ้านเพื่อแผ่นดิน เอมิลี่ฟังแล้วหัวใจเต้นแรงเธอรู้สึกถึงคุณค่าที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน ความจริงที่เธอเสาะหามาตลอดไม่ได้มีไว้เพื่อสร้างชื่อเสียง แต่มันคือแสงสว่างที่จะปกป้องผู้คนธรรมดาไม่ให้ถูกหลอกอีก เมื่อเวลาผ่านไปเรื่องราวของพวกเขากลายเป็นแรงบันดาลใจ ผู้คนเริ่มพูดถึงคุณค่าของความซื่อสัตย์และศักดิ์ศรี ชาวบ้านที่เคยสิ้นหวังเริ่มเชื่อมั่นว่าความจริงแม้จะถูกปกปิดนานเพียงใดก็ไม่อาจดับได้ เอมิลี่นั่งมองแม่น้ำโขงอีกครั้งในเช้าวันใหม่ สายน้ำยังคงไหลเอื่อยเหมือนเดิม แต่ในหัวใจของเธอไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เธอได้เรียนรู้ว่าการเดินทางครั้งนี้ไม่ใช่เพียงเพื่อสืบหาความจริงของโครงการรถไฟ แต่เพื่อสืบหาความจริงของชีวิต ความจริงที่ว่า รักแท้ไม่ได้เกิดจากการครอบครอง ความสุขไม่ได้เกิดจากคำโกหก และศักดิ์ศรีของมนุษย์ไม่ควรถูกขายให้ใคร เธอหลับตาสูดลมหายใจลึกๆ เสียงคำพูดของสมชายดังก้องในใจ อย่าให้ความจริงถูกกลืนหายไป และเธอก็รู้ว่าต่อจากนี้ ไม่ว่าเส้นทางจะยากเย็นเพียงใดเธอก็จะไม่หันหลังให้ความจริงอีกแล้ว เรื่องราวอันขมขื่นและงดงามครั้งนี้จบลงด้วยบทเรียนที่เรียบง่ายแต่ทรงพลัง บทเรียนที่คนไทยทุกคนคุ้นเคย ความซื่อสัตย์คือหลักฐานของความสุข ความจริงแม้จะเจ็บปวดแต่คือแสงที่จะนำพาเราไปสู่วันใหม่ และเมื่อถึงตอนนี้หากคุณได้ติดตามเรื่องราวตั้งแต่ต้นจนจบ ผมอยากชวนคุณลองถามใจตัวเองสักครั้ง ว่าบางทีในชีวิตเราเองยังมีความจริงที่เรากลัวจะเผชิญอยู่หรือไม่ เพราะไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้ ความรักความจริงและความซื่อสัตย์คือสิ่งเดียวที่จะทำให้มนุษย์ยืนหยัดอย่างสง่างาม ถ้าคุณเชื่อในสิ่งนี้เหมือนกับเรา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดราม่าที่สะเทือนหัวใจอีก แล้วพบกันใหม่เรื่องราวน่าจะเข้มข้นกว่านี้แน่นอน